สวัสดีครับผม ผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้มาพบ Cross GR ที่ใส่จอขนาดใหญ่ สิบเอ็ด นิ้ว รุ่นท็อปสุดของ Alpine ครับ iLX-F ห้าหนึ่งหนึ่ง อี ครับ นี่เป็นจอขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะครับ สิบเอ็ด นิ้วแบบพรีเมียม การติดตั้งของเราคืออยู่ในระนาบเดิมนะครับ ไม่ได้บังแอร์ แต่ให้ความรู้สึกที่ดูพรีเมียมมากกว่าเดิม คือของเดิมเนี่ยเป็นจอขนาดแค่ เก้า นิ้ว แต่นี่คือ สิบเอ็ด นิ้ว และความละเอียดแบบ เอช ดี ครับ ถ้าเราเอาต่อกล่องภายนอกเข้ามาเนี่ย เราสามารถดู YouTube แบบคมชัดมากๆเลย อันนี้นะครับ มีการต่อกล่องพิเศษเป็น CarPlay Box นี่กดปุ๊บ ทำให้เป็นระบบ Android ได้เลยครับ คือตรงนี้ก็คือเป็นการทำให้เรามี Android ที่มีคุณภาพเสียงแบบพรีเมียมสุดตรงนี้ได้ครับ ก็สามารถเล่น YouTube ต่างๆได้เลยครับ แบบนี้ อ่า นี่ครับ ผมลองกดสักอันหนึ่งนะครับ ลองเข้าดู
ดูวิดีโอแบบไม่มีพรีเซนเตอร์และ
นะผมลองเรียนนะ นี่ผมสามารถเปิดเป็น เจ็ดสองศูนย์ ได้เลย นะครับ นี่เห็นไหม ภาพชัดสวยงามนะครับ ขณะขับขี่แบบนี้สามารถทำได้ครับ นี่นะครับ หรือจะเล่นแอปอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ความพิเศษก็คือเราสามารถที่จะใช้ Tidal ได้ คือใครเป็น คอ Hi-res เนี่ย อันนี้มี Tidal Connect เป็นพิเศษของ Alpine ในการเชื่อมต่อกับระบบ Tidal ในการเล่นไฟล์ Hi-res ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อทาง Wi-Fi นะครับ ป้อนเน็ตปุ๊บ ก็สามารถที่จะพร้อมเล่นได้เลยครับ แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็ลิงก์กับ Data ของเรา นี่ นะผมลองเข้าอันนี้ก็ได้ครับ จึง นะครับได้เลย ถ้าอันไหนมี Master เอ็ม คิว เอ ก็ขึ้นแบบนี้เลยครับ สุดยอดมากๆ นี่คือเครื่องเสียงของ Alpine ตัวนี้ นอกจากนี้นะครับ การใช้งานแบบพื้นฐานก็คืออย่างกล้องถอยหลังนะครับ เราก็สามารถลิงก์เข้ากับรถคันนี้ได้แบบนี้ครับ แบบนี้เลย นี่ครับ นี่ สามารถเปลี่ยนมุมกล้องได้นะ นี่ดูนะครับ นี่ เปลี่ยนได้นะ นี่ครับ ยังคงเปลี่ยนได้อยู่นะ แล้วก็กดปลดออกนะ ฟึบเข้าเกียร์ drive แบบนี้ครับ นี่นะครับ พร้อมเกียร์ P ครับ กดออกได้เลย มีปุ่มพิเศษอย่างนี้ครับ ง่ายๆนะครับ นี่คือการอัปเกรด GR Sport นะครับ ให้มีความบันเทิงที่ดีมากกว่าเดิม คือจอใหญ่ชัดคมมากกว่าเดิม คุณภาพเสียงนี่ดีเยี่ยมมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อแบบระบบนี้ครับ ที่เป็น CarPlay แบบ Android แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Cross ตอนนี้อยู่นะครับ และอยากจะทำให้ชุดเครื่องเสียงของคุณดีขึ้น จอแบบใหม่ขึ้น ที่ Humming ของเรามีหลายโซลูชันให้คุณรองรับครับ อย่างนี้ สิบเอ็ด นิ้ว ผมว่ามันดูพรีเมียมมากกว่าเดิม หรือถ้าเกิดใครอยากได้แบบเข้ารูปสวยงามนะครับ เรามีติดตั้งไปแล้วคันนึงเป็น เก้า นิ้วของ Pioneer แบบเข้าตำแหน่งเดิมเป๊ะเลย แล้วก็สามารถรองรับการทำงานของระบบเดิมได้อย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อไปที่ Humming Car Studio ครับ อยู่ถนนศรีนครินทร์ครับ ใกล้ๆห้างซีคอนสแควร์ครับผม ถ้าเกิดใครชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และก็กด Subscribe เพื่อให้คุณไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Humming Car Studio ผม สวัสดีครับ